เอ๊ะแล้วเรื่องนี้เป็น
ครับก็จะฝนตกฮะ
ครับแล้วเรื่องนี้คืออะไรครับ Black Myth
วูกอง
อ๋อมัน
Wukong
เกมไหม
เป็นชื่อเกมครับ Black Myth อู
มันเป็นชื่อเกมพี่ต้น
คงฮะ
มันฮิตมากเลยเหรอคะ
อูคงเนี่ยมันมาฮิตมากครับโอ้โห
ไหนเล่าซิ
ในไต้หวันเองเนี่ยก็กลายเป็น
ไหนเล่ามาสิ
Talk of the Town ในช่วงที่มันวางแผงเลย
เออเอออันนี้มันเป็นสัญชาติของไต้หวันด้วยไหมคะ
อ๋อ
เป็นเพลงเป็นเกมจีนครับเป็นเกมจีน
เกมนี้ เป็นลิงใช่ไหมนะคะ
อ๋อเหรอ
ต้องหงอคงไงฮะ
หงอ
อ๋อ
หงอคง
คงอ๋อวู
เฮงเจียฮะ
วูคงนี่ก็คือชื่อ
กงก็คือหงอคงโถเอ้ยเราก็อ่านเป็นอ๋อหงอคงค่ะฮิต
คิวงอคงอ๋ออ๋อโอเค วูคง
ฮะ
ขนาดไหนอ๋อแล้วก็คือเป็นของประเทศไต้หวันเอ้ยเป็นของไต้หวันเองด้วยใช่ไหมคะผู้คิดค้นเกมนี้
หรือของไม่ใช่ครับของจีนครับมันเป็นตำนานจีนไงฮะไซ
อ๋อ
อ่าฮะ
อิ๋ว
อ่า
แล้วคนคิดเกมเนี่ยเป็นมาจากทางจีนเหรอ
แต่ทีนี้มันมาฮิตมากครับคนคิดเกมก็ Game Science ก็บริษัทจีนฮะ
อ๋อ
ซึ่งในนั้นมีทีมงานไต้หวันอยู่ฮะ
อ๋อ
อ่าอ่า
อ๋อค่ะ
ผมมีเพื่อนคนไต้หวันก็ทำงานให้บริษัทจีน
แล้วก็ อ๋อไม่ฮะแล้วไต้หวันเองเนี่ยก็ได้คือความฮิตของเกมนี้ฮะถ้า
ค่ะ
ดูในข่าวเนี่ยก็จะแบบประมาณว่าคือมันทำยากมากฮะเพราะว่ามันเป็นเกมระดับ 3A ที่เป็นเกมระดับพรีเมียมนะฮะ
อืม
อืม
ซึ่งแต่ก่อนจีนเนี่ยก็ไม่เคยทำไต้หวันเองก็ไม่เคยทำ ก็ถือเพราะว่ามันจะต้องลงทุนสูงมากฮะเขาลงทุนประมาณ
ค่ะ
2,000 ล้านได้ฮะ
โอ้โห
อืม
4 ล้านหยวนกว่าๆครับใช้เวลา6 ปีฮะ
หกปีในการพัฒนานี้แล้วคนที่จะเล่น
โอ้โห
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะดังหรือเปล่าด้วยนะ
เกมนี้ต้อง จ่ายตังค์ เหรอ
ตอนแรกอือหือ
ตอนแรกเออไม่แล้วถ้าเกิดว่าจะเล่นนี่ต้องจ่ายตังค์ไหมครับ
ต้องซื้อครับต้องซื้อ
อือหือ
อืม
เซตหนึ่งประมาณเท่าที่เห็นราคาที่ขายที่อเมริกานี่จะอยู่ที่ประมาณ 59.9 กับ60 เหรียญนะฮะ
โอ้
อือหือ
อันนี้จะอันนี้
น่าจะประมาณ 1,200 กว่าๆฮะ
อืม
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 แล้วทำมันสนุกยังไงครับเล่นเกมเนี้ย
ถ้าเทียบราคาในไต้หวัน คือภาพมันเหมือนจริงมากมันเป็นเกมระดับ high-end ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกภาพ พวกเนื้อหาคือด้วยความที่ไซอิ๋วมันเป็นเนื้อหาที่มันดังไปทั่วโลกนะฮะ
อ๋อเหมือนหนังอย่างนี้เลยไหมคะ
ฮะฮะ
อืม
แล้วมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ผมอยากพูดเพราะว่ามันถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์
มือ อ่า
ของจีนที่น่าสนใจคือคนรู้จักนะฮะ
อือหือ
อืม
แล้วมันเป็นตัวอย่างที่จริงๆคือบ้านเราเนี่ยอาจจะสามารถ เห็นโอกาสเหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างบ้านเราจริงๆเนี่ยเรามีซอฟต์พาวเวอร์ที่เป็น story อะไรแบบนี้เยอะมาก
อ่า
อืม
และโดยเฉพาะเรื่องที่มันรู้จักแล้วก็เป็น base ของสากลเนี่ยก็คือ อย่างรามเกียรติ์อย่างเงี้ยฮะ
อืมอืม
อือหือ
ใครไปใครมาเมืองไทยเนี่ยก็ต้องไปดูภาพวาดที่ฝาผนังของวัดพระแก้ว
อือหือ
ใช่
เพราะฉะนั้น
อืม
อืม
story ของรามเกียรติ์มันก็จะดังมันก็จะคล้ายๆกันฮะ
อือหือ
ฮะ
ซึ่ง แบบจีนก็จะมีหงอคงใช่ไหมฮะแบบ
ใช่
ค่ะ
ไทยก็จะมีหนุมานนะฮะ
อ่า
อ่าใช่
ก็เป็นเรื่องที่บังเอิญแล้วก็แปลกมากนะฮะ
ใช่
อืมที่
ค่ะ
ที่มิตรของ
ลิง
เรื่องตำนานโบราณเนี่ยมีลิงเป็นพระเอก
อือหือ
อืม
ค่ะ
วูกง
อ๋อแล้วในเกมก็จะเป็นเหมือนแบบ journey ที่แบบว่าซุนหงอคง
ใช่ครับ เป็น
อ๋อต้อง
จะต้อง
เหมือน
ไปกับแล้วมี
ไปหา
ออกมาสู้กับ
ภาษาคำจังไหม
ตามหาพระไตรปิฎกใช่ไหมนะ
ปีศาจ
อ่า
คะ
มีภาษาคำจังไหมฮะ
ประมาณนั้นก็เป็น journey ของ ไม่ฮะก็เราเล่นเป็นหงอคงเลยครับ
เราเล่นเป็นหงอ
อ๋อเป็นหงอคง
แล้วก็เดินทาง
คงแล้วเราก็ต้องไปฝึกวิชาผ่านด่านผ่านด่าน
อ๋อ อืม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 อ
อ่าฮะ
ืม
ประมาณนั้นครับก็ต้องเล่นกันจริงๆผมก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะฮะ
เกม อือฮึ อา
อื่ม
เพราะว่าไม่ใช่สายเกมแต่ว่าคือมันดังจริงอะ
อ่าฮะ
ตอนที่ออกมาขนาดว่าอย่างในไต้หวันเองเนี่ยก็พูดถึงกันเยอะฮะ
อืม อืม
แล้ว
อืม
เขามีการพูดคุยกันว่าเอ๊ะทำไมไต้หวันอยากจะทำเหมือนกันเพราะจริงๆเนี่ยอย่าง แต่ว่าไปแล้วเนี่ยเรื่องไซอิ๋วเนี่ยมันก็ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ไต้หวันก็รู้จักเหมือนกันนะฮะ
อือฮึ
อืม
เพราะว่ามันคือ root ต้องยอมรับว่ายังไงก็ตามมันคือ root ของวัฒนธรรมจีนที่มันเป็นตำนานแบบจีนที่มันมีมานานอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ใช่
อือฮึ
เราก็ยังรู้จักเลยอืม
แล้วก็ ใช่ครับใช่ครับแล้วยิ่งอย่างคนไต้หวันหรือว่าคนจีนหรือแถบๆเนี้ยฮะ
ภาพสวย
อืม
ก็จะคุ้นเคยกับเรื่องราวของหงอคงนะฮะเ
อื
ค่ะ
พราะอย่างหงอคงเนี่ยมันก็กลายมาเป็นแรงบันดาลใจให้โทริยาม่าอากิระเขาเขียนเรื่องดราก้อนบอล
ม
อ
อื
ื
ม
ม
เอ๊ะเรื่องเกมนี้เนี่ยจะระดับเดียวกับ ROV ไหมครับ
เออมันจะ
ไม่
มันตอนนี้มันเกินไปแล้วครับ
อ๋อเกินไปแล้วเห
เลยแล้ว
แต่
รอ
ด้วย
มันเป็น
ว้าว
อุ้ย
เกมคนละแบบครับเพราะ
ใช่ค่ะใช่
ฮ่าฮ่า
ว่าอย่าง ROV มันเป็นเกมออนไลน์
ROV มัน อันนี้มันไม่ออนไลน์
ที่คุณจะต้องซื้อของวิเศษหรืออะไรเงี้ยฮะ
อ่าฮะ
ฮะ
คือตอนโหลดมันเล่นครั้งแรกถ้าคุณ มานะพอ <laughs> ที่จะ
อ่า
อ่าฮะ
ไม่ยอมเสียตังค์เนี่ยก็ยังเล่นได้แต่เกมนี้คุณต้องซื้อเกมมาเล่น
อ๋อ เหมือนเอามาเล่นกับเครื่อง
อืม
PS5 ใช่ไหมนะคะเล่นกับ
มีเวอร์ชั่นที่เป็นPC ด้วยครับ
อ่า
สามารถโหลดมาเล่นบน PC ได้
อ่า
มันสุด
อืม
อยากเล่นแล้วพี่ต้น
ยอดตรงที่ว่าตอนเปิดตัวเนี่ยคือแบบเรียกได้ว่าอย่างมันขึ้น top chart ของแพลตฟอร์ม Steam นะฮะที่เป็น
อืม
อืม
แพลตฟอร์มเกมเนี่ยทั่วโลกเลยนะฮะ
ค่ะ
อืม
อย่างอเมริกาญี่ปุ่น อะไรเงี้ยฮะแต่ว่ามีเรื่องนึงครับแหมเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในไต้หวันเนี่ยไม่ได้ขึ้นพร้อมกับชาวบ้านนะฮะ
ค่ะ อืม
อืม
เพราะว่าคนที่จะมาออกเกมในไต้หวันเนี่ยต้องมามีบริษัทในไต้หวันมาเป็นคนออกเกมให้
ฮะ
คือเป็นคนวางแผงให้อะฮะ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งมันคนที่วางแผนเขาไม่รู้ว่าเกมจีนต้องขออนุญาต
อ้าวแต่ว่าก็ขอแล้วเรียบร้อยใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ขอแล้วอะขอแล้ว
อืมอืม
อ่า จะ sanction อะไรกันแซงกันไปแต่ฉันจะเล่นเกม
เป็น ตอนแรกก็แบบแหมเป็นดราม่ากันใหญ่เลยว่าโอ้เห็นเป็นเกมจีนไม่ให้เข้าหรือไง
อ๋ออ่ามันต้องมีการทำให้ถูกกฎหมายอือ
เออ อื ม
ใช่ครับใช่ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้น่าจะอัพได้ฮะแต่ว่า
หือ
อืม
อ๋อ
จริงๆคนไต้หวันก็เกมเมอร์ไต้หวันก็ไปเล่น จากการโหลดจากแพลตฟอร์มต่างชาติโดยใส่ VPN เหมือนกันนะฮะ
อ๋อ
อ๋อ
เป็นเรื่องปกติ
ก็มีลักลอบและลักลอบเป็นที่เรียบร้อย
<laughs>
ปีนกำแพงเนี่ยที่นี่เขาเรียกว่าปีนกำแพง
ค่ะอือหือ
เอ๊ะแล้วทำคำเราทำไมชื่อนี้จึงสำคัญนะครับวุกหงอคงใช่ไหม
ก็คือมันคือความที่ มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่น่าสนใจฮะ
อืม
อ่า
เพราะว่าอย่าง อย่างอูคงเนี่ยอย่างที่ผมบอกฮะว่ามันเป็นเหมือนกับ สิ่งที่บ้านเราก็มีทุกคนมี
ใช่
ในเอเชียรู้จักหมดเลย
ในเอเชียมีหมดใช่
แต่คนไม่มีใครทำแบบนี้ทำออกมาไม่ได้
อืมยังไม่มีใคร
อืม
ทำไมทำไม่ได้
ทำ
อือฮึ
นั่นน่ะสิ
เพราะอย่างตอนนี้มันขึ้นแพท top chart นี่คือแบบ ไอ้ที่ผมบอกว่าลงทุน 2,000 ล้านเนี่ยเขาคืนทุนในวันเดียวนะครับ
ว้าว
ว้าว แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดใครเราจะไปทำมั่งตอนนี้เราก็จะละเมิดลิขสิทธิ์เขาไหมอะ
วันที่ลง วางขายเนี่ยฮะ
ถ้าเกิดเราจะใจใช้
มาก็เราใช้ตัวละครของเราอะค่ะ
อ๋อไม่ฮะอันนั้นก็คือซื้อครับเพียงแต่โหลดมาเล่นได้ฮะ
อ๋อ
ซื้อ
อ๋อเราไม่
ยังไงก็ต้องซื้อครับ
ยังไงก็ต้องซื้อ
ต้องซื้อราคามันประมาณกี่บาทนะคะถ้าเกิด
บ้านเรารู้สึก 1,280 นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
อ่า ฮะ
2,000 กว่าบาท
พันกว่า
พัน
1,200
1,200 กว่า
อือหือ
ฮะถ้าจำไม่ผิดนะฮะคือ
ค่ะ
คือ
แต่ว่าจริงๆก็คือบ้านเราก็เริ่มฮิตแล้วครับแต่อาจจะไม่สู้ไม่เหมือนที่ต่างประเทศเพราะว่า
ก็ฮิต
อย่างเรื่องของ ไซอิ๋วเนี่ยมันเป็นตำนานที่แม้แต่อย่างฝรั่งเองยังเอามาทำดังเลยฮะ
อืม
อือหือ
อืม
ค่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันรู้จักมากมากมากเลยฮะ
ว้าว อือหือ
มันก็เลยถือว่าเป็นอีกหนึ่ง phenomenal เป็นปรากฏการณ์ของวงการเกมฮะ
อืม
ที่จะมีเกมของจีนนะฮะ
อืม
ขึ้นมาอยู่ในระดับ
รู้สึก
top ของวงการเกมโลกเนี่ย
ของวงการเกมโลกโอ้โหคือตอนนี้ถ้าเกิดใครจะมาทำ character นี้แบบจิวซิงอคงเนี่ยก็ไม่ได้แล้วเนาะ
ก็อาจจะไม่ได้อ่าใช่
มันก็ไม่เท่ละ ไม่เท่ละ
จริงๆมันไม่มีลิขสิทธิ์นะฮะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมานานแล้วอะฮะ
อ่า อ่า
อืม
เพียงแต่ว่าถ้าจะเอารูปของตัวเกมไปใช้เนี่ยคงจะไม่ได้อยู่แล้วฮะ
อื
อืม
ม
ก็ต้องแต่งตัวใหม่ <laughs> ทำหน้าตาใหม่
ใช่ฮะใช่หน้าตาจะต้องเปลี่ยนใหม่แต่เรื่องนี้เขาดัดแปลงเนื้อเรื่องนะฮะเขาไม่ได้ใช้ตามในตำนานเลย
อืม อ่
อืม
ซึ่งมันก็คือความสนุกอีกแบบหนึ่งที่คนเล่นเกมเขาก็อยากรู้จริงๆแม้ว่า90%เห็นเขาบอกว่า90%ของเกมเมอร์ที่เล่นเนี่ย
า อ่า
ตอนนี้ขายไปเท่าไหร่นะครับ1,088 ล้านชุดนะฮะ
โอ
แบบเวอร์มาก
้ อือหือ
สิบ
ก็
อืม
2,000 ล้านนี่คืนทุนในวันเดียว
ในวันเดียวอะ
โอ้สุดยอดนะคะ
แต่ใช้เวลา 6 ปี
ครับแล้วก็
เออในการ
ในการ
6 ปีใน
พัฒนาแล้วก็
พัฒนา
การทำแต่ก็ต้องเสี่ยงนะฮะเพราะเขาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่
โอ้โห
ทำให้ไม่มีใครกล้าทำนะเพราะว่าคุณไม่มีทางรู้เลยว่าคุณลงทุน
อืม
2,000 ล้านเนี่ย คุณจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการคืนทุน
อือหือ
อืม
เขาก็คงไม่คาดคนทีมงานของเกมไซแอนเขาก็ไม่คาดเหมือนกันแหละครับว่ามันจะคืนทุนในวันเดียว
สุดยอด
อืม
อ๋อแล้วคือบริษัทอ๋อแต่ละบริษัทนี้เขาก็แพทว่าเขาอาจจะมีประสบการณ์ในการสร้างเกมมาอยู่แล้วแพทว่า
มีอยู่แล้วใช่ครับ
ใช่ ต้องมีแล้ว
อือฮะ
ใช่ครับ
อืม
เขาเพราะจริงๆเนี่ยถ้าจะเล่าไปตลาดเกมส่วนใหญ่อย่างจีนหรืออย่างไต้หวันเองเขานิยมทำเกมมือถือฮะ
อืม
หรือเกมออนไลน์ที่มันจะเป็นแบบให้โหลดมาเล่นฟรีแล้วก็
อืม
ให้ผู้เล่นเนี่ยอยากจะให้เก่งก็ต้องเสียตังค์ซื้อ item
อ่
อืมใช
ซื้ออาวุธ
่
า
พิเศษหรืออะไรเงี้ยฮะ
อ่า อ่า
แล้วก็มันก็จะเก็บระยะยาวไปเรื่อยๆไงฮะ
อืม
มันจะไม่เหมือนอันนี้ที่มันโหลดมาเล่นทีเดียวเพราะว่าเป็นการซื้อขาด
อ
อื
ม
ม
ก็โหลด
อืมฮึ
เหมือนสมัยก่อนที่เราเล่นเกม Nintendo ที่ซื้อแผ่นมา
ฮะ
เออเหมือนเมื่อก่อน
อันนี้ก็เป็น PS5 เหมือนกันครับก็คือ
อืม
ค่ะ
มันเพราะว่ามันเป็นเกมที่เขาเขียนขึ้นเพื่อเกมคอนโซล
อืมฮึ
กับเกม PC ที่เป็นแบบเล่นคนเดียวฮะ
อืมฮึ
อืม
อ่ะ
แต่ก็สามารถขึ้นไปออนไลน์แล้วก็ไปคุยกับคนอื่นได้นะฮะ
อ่าฮะ
ในเกมด้วยกัน
ค่ะ
อืม
แต่อนาคตไม่แน่เดี๋ยวเขาก็อาจจะพัฒนาแพลตฟอร์มต่อไปให้เล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ก็ได้
ใช่
ก็เห็นว่าน่าจะมีโอกาสที่จะต่อยอดมาสู่การทำเป็นเกมมือถือฮะ
ต่อยอด
อืม
อ๋อโอ
ก็เพราะว่าความดังเพราะมันทำให้มันเป็นอัน downsize ลงมามันง่ายกว่า
อืม
อืม
แล้วยิ่งเนี่ยฮะด้วยความที่มันเป็นเกมที่ความละเอียดสูงปรี๊ดเลยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยมี requirement ที่ต้องเปลี่ยน gadget ในการเล่น
อืม
การ์ดจอ
อืม
การ์ด
สำคัญ
อืม
จอ
มาก
อ๋อ
การ์ดจอ memory
อือหืออือ
อืม
นะฮะสำหรับคนที่เล่นผ่าน
หือ
PC นะฮะ
อืม
รวมไปจนถึงการ์ดจอเองมันก็ต้องมีตัวพัดลมสำหรับลดอุณหภูมิ
ค่ะ อ่าใช่ว่างั้น
อ่า
แล้วก็จะต้องมีเมนบอร์ดที่เจ๋ง
ร้อน ค่ะ
ฮะ
ๆอะไรเงี้ยฮะมันก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ยเกมเกมนึงเนี่ยทำให้คนหันมาเปลี่ยน ราคาหุ้นของพวกบริษัทพวกนี้วิ่งเลยนะครับโดยไต้หวันเนี่ยเป็นคนทำเหมือนกันนะฮะ
อ๋อ
ดังนั้นราคาหุ้นของไต้หวันเนี่ยก็วิ่งนะอย่างพวก ASUS พูดได้ใช่ไหมครับ
อืม
อ่าฮะได้พูดฮะมันเป็นความจริงที่เกิดขึ้น
อ่าพูดได้ค่ะ อือฮะ โอ้ใช
มันอยู่ในตลาด่หุ้นแต่ว่าเขาเป็นแบรนด์อินเตอร์แล้วฮะ
อืม
อือ
เขา
ฮะ
หือ
หรือ พวกแบรนด์บริษัทที่ทำการ์ดพวกนี้ฮะ
ชิปขายดีการ์ดจอขายดีเลยค่ะนี้
อืม
การ์ดจอใช่ครับอุปกรณ์เสริม
อืม
memory พวกนี้ฮะที่เป็นหน่วยความจำ
ค่ะ
อืม
พวกแรมอะไรเงี้ยฮะก็จะเขาว่าคนมี
อืม
requirement ที่จะ up level ของตัวเองขึ้นมาเพื่อที่จะมาเล่นอะไรพวกนี้ฮะ
อืม
อืม
ซึ่งความต้องการมันก็เลยสูง
คุณธีระคิดว่าตอนที่เขาจะพัฒนาเกมเนี้ยเขาได้มีการพูดคุยกับพวกบริษัทที่ขาย gadget แล้วก็อุปกรณ์ที่จะเสริมทำให้เกมเนี้ยเล่นได้เต็มศักยภาพด้วยหรือเปล่าเพื่อจะได้วางแผนว่าพึบไปกันทั้งแผงอย่างเงี้ย
จริงๆไม่น่านะครับ
เหรอเป็นความ
อืม
เพราะว่ามันคนละส่วนกันฮะอันนี้มันน่าจะเป็นผลพลอยได้มากกว่าอันนี้ผมคิดเองนะ
บังเอิญเหรอ อืม อืม ฮะ
อืม
เพราะเชื่อว่าคือแค่ครับพัฒนาเกมอย่างเดียวก็ปวดหัวแล้วฮะ
อืม
เพราะว่าเกมที่จะทำระดับกราฟิกสุดยอดอย่างเงี้ยมันเป็นเกมที่ใช้เวลานานมากในการมาเขียนกราฟิก
<laughs> ค่ะ อือหือ
อืม
แบบมันต้องทีละช็อต
จริงสัตว์จริงสัตว์
ทีละเฟรมมันไม่ใช่ช็อตทีละเฟรมเลยฮะ
อืม
อืมแต่
เหมือนทำหนังแอนิเมชันสักเรื่องหนึ่งฮะอันนี้มันละเอียดกว่าอีก
อือหือ
ละเอียดกว่าอีกอืม
แต่ภาพสวยจริงๆ
ฮะ
สวยจริงๆมันก็ช่วยไม่ได้นะบังเอิญจะรวยด้วยกัน
ค่ะ อ่าใช่ใช่ใช่
โอเค
โอ้บรรดา
ค่ะ
investor ยิ้มแป้นเลยล่ะครับ
อือ
อืม
จากที่ตุ้มตุ้มต่อมต่อม
ฮะ เออใช่
เพ
ลุ้น
ราะว่ามันบานปลาย
อ่าฮะ
คือเป็นเรื่องราวดีๆที่แบบน่าสนใจมากนะเราก็
ค่ะ
คือบ้านเราจริงๆก็ทำได้นะครับก็อยากเชียร์เหมือนกันฮะแต่ว่าก็นั่นแหละฮะก็ต้องแล้วแต่เรา
เออ
investor
อืมว่าจะ
อืม
คือมันเป็นอุปสรรคสำคัญอย่างในไต้หวันเองก็ถือว่ามันเป็นอุปสรรคที่ยากจะก้าวข้ามเหมือนกันฮะเพราะว่า
นั่นยังไง
อืม
อย่างจีนเนี่ยเขามีตลาดในประเทศที่ใหญ่มาก
อืม ก็
ดังนั้นเนี่ยเขาก็ไม่กลัวว่าเขาจะขายต่างประเทศไม่ได้เขาไม่ได้เอา
ไม่ได้
อืม
ต่างประเทศเป็นหลักเขาขายในประเทศก่อน
อืม อืมเขาคิด
อ๋อ
แต่อย่างในไต้หวันเองหรืออย่างบ้านเราเนี่ยเขาเนี่ยขายในไต้หวันหรืออย่างขายในเมืองไทยเนี่ยเราก็ต้องคิดแล้วคิดอีก
ตรงนี้
และอีกประการสำคัญเลยนะฮะคนเอเชียมีก็คือพวกเราท่านเนี่ย
ใช่ อืม
อืม
ไม่มีความคุ้นเคยกับการเสียตังค์
อ่
อ่
ซื้อเกม
า
า
มาเล่น
มีปัญหาละครับอืม
เพราะ เราถูกสอนเราถูกพฤติกรรมเราถูกหล่อหลอมด้วยการให้โหลดมาเล่นฟรี
อืม
อ่า
เพราะฉะนั้นแต่ว่าเราเสียระยะยาวเราไม่รู้ตัว
ก็ต้อง
<laughs> วัน
<laughs>
วันนี้วันนี้
ก็อาจจะ
วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณธีระครับได้ข้อมูลที่แบบครบถ้วนแล้วก็เป็นประโยชน์ต่ออาหารสมองของพวกเรามากๆเลย
ค่ะ